เฮ้ยสุดท้ายก็เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยพวกเขาจะอยู่อันดับที่ดีกว่าแต่ว่าลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านเจอทีมน้องใหม่ด้วยไม่ว่ายังไงก็ตามมันควรจะต้องได้สามคะแนนนะคือจริงๆอ่ะด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ยเสมอซันเดอร์แลนด์มันก็ไม่น่าเกลียดไงแต่ว่าด้วยชื่อชั้นด้วยความคาดหวังและก็เพื่อเป็นการรักษาโมเมนตัมของทีมกำลังใจของทีมลิเวอร์พูลยังไงก็ตามเกมนี้ต้องชนะให้ได้อาร์เนอร์สล็อตที่ยังเก้าอี้ร้อนอยู่นะครับจัดตัวชุดเดิมเลยมีเปลี่ยนแค่ร็อบโบได้ลงมาแทนเคอร์เคสในตำแหน่งแบ็กซ้ายส่วนโมซาร่าครับนั่งเป็นตัวสำรองสองนัดติดต่อกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของรูปเกมนะครับผมอยากจะพูดถึงจังหวะวินาทีสุดท้ายของเกมก่อนที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาหลุดเดี่ยวมาและเกือบยิงเข้าไปเป็นประตูชัยนั่นนะครับทุกคนแม่งชมเคียซ่ากันหมดเลยใช่ผมก็ชมแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะพูดถึงอ่ะมันคืออะไรรู้ไหมมันก็คือในช่วงเวลานั้นน่ะนักเตะลิเวอร์พูลสิบคนขึ้นไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษของซันเดอร์แลนด์กันหมดแล้วซึ่งโอเคมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้เพราะว่าพวกเราอยากจะได้สามแต้มอยากจะชนะในเกมนี้แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยก็คือทำไมทุกครั้งที่เราได้เตะมุมอ่ะมิลอสเคอร์เคสถ้าเขาอยู่ในสนามนะเขาจะถูกสั่งให้ขึ้นไปช่วยเล่นลูกเตะมุมด้วยเข้าไปถึงอยู่ในกรอบเขตโทษเลยทั้งๆที่ส่วนสูงของเคอร์เคสอ่ะมันก็เพิ่งจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเองอ่ะแต่ว่าต้องไปเจอกองหลังที่แม่งสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคือส่วนสูงแม่งต่างกันเยอะมากมันไม่มีทางที่เคอร์เคสจะหม่งได้อยู่แล้วอ่ะและเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยมันก็ไม่ใช่จุดเด่นของเคอร์เคสด้วยเอาแค่กระโดดโหม่งแย่งบอลในแดนตัวเองเนี่ยเขายังสู้คู่แข่งไม่ได้เลยผมจึงไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องเอาเคอร์เคสไปอยู่ในกรอบเขตโทษด้วยคือมันควรจะต้องสลับกันไหมอ่ะเนี่ยอย่างภาพที่ผมได้ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเคียซ่ากับเคอร์เคสอ่ะคือแม่ง คือมันควรจะต้องสลับตำแหน่งกันไหมอ่ะเคียซ่าที่มีสัญชาตญาณในการเล่นเกมรุกมีสัญชาตญาณในการยิงประตูมันควรจะต้องไปอยู่หน้าปากประตูแทนเคอร์เคสหรือเปล่าแต่ว่านี่มันกลายเป็นว่าเคอร์เคสอ่ะอ่ะขอโทษทีมันกลายเป็นว่าเคียซ่าเนี่ยต้องมายืนอยู่นอกกรอบเขตโทษแทนซึ่งถ้าเราอ้างอิงจากฟุตบอลที่เราได้ดูกันมาตั้งแต่เราเป็นเด็กกันเนี่ยครับเราจะเห็นว่าคนที่ยืนเป็นตัวสุดท้ายของของทีมเวลาเราได้ลูกเตะมุมอ่ะมันมักจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คเพราะว่าผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งแบ็คเนี่ยเขาจะค่อนข้างวิ่งเร็วแล้วก็จะเล่นลูกกลางอากาศได้ไม่ค่อยดีมีสัญชาตญาณในการเล่นเกมรุกต่ำกว่าคนอื่นโอเคอาจจะมากกว่าเซนเตอร์แต่ว่าเซนเตอร์พวกเขาต้องขึ้นไปเล่นลูกโหม่งกันอยู่แล้วยังไงก็เป็นข้อยกเว้นไปหรือว่าเราไม่ต้องย้อนไปไกลถึงขนาดแบบยุคที่พวกเราเติบโตขึ้นมาก็ได้ครับเอาแค่ สองปีที่แล้วยุคของเยเกนคล็อปก็ได้เฮ้ยสุดท้ายแม่ง สุดท้ายก็ต้องพูดถึงเยเกนคล็อปอีกแล้วว่าผมแม่งไม่อยากจะพูดเลยอ่ะคือเข้าใจนะแม่งไม่อยากเปรียบเทียบอ่ะแต่ว่า แม่งก็อดคิดไม่ได้เนาะเออคือในยุคของเยเกนคล็อปอะครับเวลาเราได้ลูกเตะมุมอะแบ็คสองฝั่งเนี่ยเขาจะสลับกันเตะมุมคนละฝั่งกันใครที่ไม่ได้เตะมุมในฝั่งนั้นก็จะลงไปยืนเป็นตัวสุดท้ายของทีมจะป้องกันได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่รู้อีกเรื่องนึงแต่ว่า เทรนต์กับร็อบโบเนี่ยมีความเร็วเล่นบอลกับเท้าได้ดีและที่สำคัญถ้าบอลมันลอยออกมาทั้งเทรนต์ทั้งร็อบโบเลยพวกเขาโยนบอลแม่นพวกเขาก็จะโยนกลับเข้าไปเพื่อทำให้ทีมเนี่ยได้มีโอกาสลุ้นทำประตูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าเคียซ่าต้องมายืนเป็นตัวสุดท้ายของทีมส่วนเคอร์เคสที่ตัวเตี้ยดันไปยืนอยู่ในกรอบเขตโทษไปยืนอยู่กับผู้รักษาประตูซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะให้ไปทำอะไรตรงนั้นด้วยไปยืนบังโกสุดท้ายก็บังบังแค่แป๊บเดียวอ่ะแล้วก็ปล่อยซึ่งถ้าจะให้เล่นแบบนี้นะเคียซ่าเขาก็ทำได้แถมมีสัญชาตญาณในการยิงประตูมากกว่าด้วยผมเลยไม่เข้าใจมากๆเลยว่าโค้ช set piece ของเราเนี่ยมีหลักแนวคิดยังไงนะทำไมแผนการเล่นลูกตั้งเตะของเราในปีนี้มันถึงดูตลกตลกและก็มีประสิทธิภาพที่ต่ำมากได้ถึงขนาดเนี้ยทำประตูจากลูก set piece ก็ได้น้อยแถมเสียประตูจากลูก set piece ก็เยอะอีกซึ่งผมต้องยอมรับนะครับว่าผมอ่ะ ชอบศึกษาเรื่องของฟุตบอลแต่ว่าผมไม่เคยศึกษาเรื่องของโค้ชเลยว่าโค้ชแต่ละคนเนี่ยเป็นใครบ้างถนัดวิธีการฝึกแบบไหนและเขาเคยมีประสบการณ์อะไรมาก่อนหน้านี้ไหมผมไม่เคยไปดูย้อนหลังถึงทีมงานเลยครับว่าแบบทีมงานแต่ละคนเป็นใครดังนั้นผมจึงไม่รู้นะครับว่าไอ้โค้ช set piece ของเราเนี่ยแม่งคือใครวะทำไมมันถึงอนาจใจได้มากขนาดนี้แต่ก็ช่างมันครับกลับมาที่เรื่องของรูปเกมกันบ้างคือถ้าถามว่าเกมเนี่ยผมคาดหวังอะไรหรือเปล่าก็คาดหวังแล้วครับว่าทีมจะสามารถชนะได้หวังว่าจะได้สามคะแนนแหละได้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยแต่ก็รู้แหละครับว่าเกมเนี่ยแม่งไม่ง่ายถ้าเสมอขึ้นมา ก็ ไม่ได้ชอบใจหรอกครับ คือฟอร์มการเล่นในช่วงหลังอ่ะมันก็หนักจริงอ่ะจะมาคาดหวังว่าทีมจะสามารถชนะได้ทุกนัดมันก็ พูดตรงๆมันก็ไม่กล้าหวังอ่ะแต่ก็หวังว่าจะชนะแหละแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วก็อย่าคาบ้านละกันคือในเกมเนี่ยครับวิธีการเล่นของโฟเรนเวสอ่ะผมว่าเขาไม่ได้มีพื้นที่และมีอิสระมากเท่ากับเกมที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับคือในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยเวสเขาจะสอดขึ้นไปรับบอลอยู่ตรงช่องที่เรียกว่า between the line ก็คือจะอยู่ระหว่างกองหน้ากับกองกลางหรือว่ากองกลางกับกองหลังเวสเขาจะได้บอลตรงพื้นที่นี้บ่อยมากและเขาก็จะสามารถพลิกบอลออกบอลทำเกมได้ตลอดครับแต่ว่าในเกมเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เวสพยายามจะไปยืนอยู่ด้านหลังของกองกลางเนี่ยกองหลังคนหนึ่งจะดันขึ้นมาประกบอยู่ห่างๆแบบไม่ได้ขึ้นมาติดตัวนะครับแต่แค่ให้แบบอยู่ห่างพอประมาณให้เขาไม่สามารถพลิกบอลเล่นได้หรือให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่กล้าที่จะส่งบอลให้และพอบอลมันถูกแปะออกไปทางด้านข้างกองกลางครับตัวที่ดักบอลอยู่ในตอนแรกก็จะวิ่งกลับลงมาปิดพื้นที่ของโฟเรนเวสต่อส่วนกองหลังที่ดันขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะถอยลงไปรักษาพื้นที่ในแดนตัวเองเรียกว่าเล่นกันเป็นระบบได้ดีมากเลยครับซันเดอร์แลนด์อาศัยปิดเวสแล้วก็ปิดพื้นที่ด้านข้างเป็นหลักและรูปเกมของลิเวอร์พูลนะครับพอมันเจาะด้านข้างไม่ได้มันก็จะวนกลับมาเป็นตัวยูเหมือนเดิมทางจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายเพราะว่าบอลที่มันถูกส่งต่อกันมาเนี่ยพอมันมาอยู่ที่ตรงกลางแล้วเนี่ยครับมันจะแน่นมากๆพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษระหว่างลายกองหลังกับกองกลางแทบจะไม่มีเลยกำแพงสองชั้นมันเลยทำอะไรไม่ได้ครับบอลก็ถ่างไปเรื่อยๆกักโปมาร็อบโบ ไปเวียสไปแมกกาไปกราฟไปโซโบแล้วก็ไปจบที่โกเมสมันก็จะไหลกันอยู่แค่นี้ครับเล่นเป็นตัวยูอีซักก็ไปจมอยู่ในดงเกมรับของซันเดอร์แลนด์อย่าพูดถึงจังหวะยิงเลยครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ยิงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไปติดบล็อกเนาะส่วนโอกาสที่เขาได้จับบอลเนี่ยครับสถิติบอกว่าทั้งเกมอีซักจับบอลเพียงแค่สิบสี่ครั้ง และคราวนี้มันก็เหมือนกับทุกคนเขารู้แล้วล่ะครับว่าถ้าจะเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากรับให้แน่นเดี๋ยวเกมรับของลิเวอร์พูลก็จะพลาดให้เองและมันก็เป็นแบบนั้นเลยครึ่งหลังอยู่ดีๆฟานไดก็ไปส่งในจังหวะที่แม็กก้าเขาไม่พร้อมจะเล่นแถมส่งแรงเกินไปอีกทาวบี้ดักบอลได้ฟานไดแทนที่จะวิ่งเข้าหาบอลแทนที่จะวิ่งเข้ามาแย่งเข้ามาประกบเขากลับดันถอยไปเรื่อยๆถอยไปประกบตัวที่ร็อบโบเขาถอยลงมาซ้อนคอยมาประกบให้อยู่แล้วถอยจนเปิดช่องให้เขายิงไกลและลูกยิงเนี่ยมันก็ไปฉลับตัวเขาเปลี่ยนทางเข้าไปอีกโดนนำหนึ่งศูนย์ตอนนั้นก็คิดแล้วครับชิบหายคาบ้านอีกแล้วคาบ้านแน่นอนแพ้แน่ๆแม่งไม่เหลือความเชื่อมั่นอะไรอีกแล้วครับ แต่ก็โอเคสุดท้ายนะความผิดพลาดของซันเดอร์แลนด์ก็โดนเคอร์ติสโจนฉกบอลไม่ได้ไหลให้กับเวียสแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยครับหลอกกองหลังซันเดอร์แลนด์ก่อนที่จะยิงเข้าไปแต่ว่าภาพช้าเนี่ยจากมุมด้านหลังของฟลอเรนเวียสนะครับเราจะเห็นว่าถ้าบอลมันไม่ฉลับนะทิศทางของลูกบอลเนี่ยโอ้โหแม่งน่าจะออกไปไกลมากเลยครับและก็น่าจะกลายเป็นมีมให้คนมาล้อกันแน่นอนผมว่ามีสิทธิ์หลุดไปถึงมุมธงได้เหมือนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละมันก็คือความพยายามแหละครับที่เขานั้นสมควรจะได้รับแล้วถึงแม้ว่าสุดท้ายมันจะถูกตัดสินว่าเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของมูกิเล่ก็ตามแต่ว่าประตูเนี่ยครับมันก็น่าจะทำให้ฟลอเรนเวสเขามีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นเนาะและโมซาร่าครับที่ได้ลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังคือยังไงดีล่ะ เออเอาเรื่องของโมซาร่าอย่างเดียวก่อนละกันคือข้อดีเนี่ยโมซาร่าเขาสามารถดึงตัวประกบไปได้ สองถึงสาม คนตลอดเลยทุกครั้งที่เขาได้บอลแต่ว่าข้อเสียก็คือเขาทำอะไรไม่ได้แล้วไม่สามารถสร้างโอกาสได้ไม่สามารถจ่ายบอลให้เพื่อนได้ไม่สามารถหาจังหวะยิงประตูได้มันเลยเท่ากับว่าการดึงตัวประกบไป สองถึงสาม คนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์มันไม่มีคนไปเล่นกับเขาด้วยมันก็จะมีแค่คนที่เป็นแบ็คขวาครับที่เป็นโจโกเมสกับเคอร์ติสโจนที่ได้ลงมาทีหลังนั่นแหละครับแล้วก็จะมีโซโบสไลแค่สองคนจากตำแหน่งนี้เท่านั้นครับที่มาช่วยเล่นส่วนคนอื่นเนี่ยไม่มีแล้วอีซักก็ยืนคาอยู่พื้นที่ตรงกลางประตูแมกกากับกราฟก็ไม่ได้มีการขยับออกมาช่วยต่อบอลกับเพื่อนเลยโมเขาก็เล่นได้แค่นั้นแหละครับต่อบอลกับเคอร์ติสโจนแล้วก็โซโบสไลไปและอีกอย่างหนึ่งนะคือหลังจากที่โมซาร่าเขาลงมาเนี่ยครับตามหน้ากระดาษละกันโฟเรนเวสอะ อ่าจากตอนแรกที่เขาเริ่มต้นที่ฝั่งขวาเขาจะต้องขยับไปเล่นด้านซ้ายเพราะว่าโมซาร่ากับกักโปเนี่ยเขาจะมีการสลับตำแหน่งกันแต่ว่าในครึ่งแรกที่เวียสเขาอยู่ด้านขวาเนี่ยคือด้านขวาตามหน้ากระดาษนะครับเวียสจะวิ่งไปทั่วเลยซ้ายขวากลางไปหมดเลยครับแต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยพอเวียสได้ไปอยู่ทางด้านซ้ายแล้วช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเวียสจะยืนประจำอยู่ฝั่งซ้ายเป็นหลักเลยครับไม่มีการวิ่งขยับเปลี่ยนตำแหน่งจนต้องรอถึงตอนที่ทีมโดนนำอ่ะอิสระในการเล่นของเวียสมันถึงจะกลับมาเหมือนเดิมและประตูที่เขาสามารถทำได้ อ่าก็คือเป็นการยิงฉลับไป own goal นั่นแหละครับมันก็เกิดจากการที่เขาขยับมาอยู่ที่ฝั่งขวาและการที่เขาขยับตำแหน่งมาอยู่ฝั่งขวาเนี่ยครับมันทำให้ตัวประกบที่เป็นแบ็คขวาเดิมของซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาตามมาไม่ได้พวกกองกลางเขาก็มีตัวประกบอยู่แล้วมันเลยทำให้โฟเรนเวียสเนี่ยครับมีเวลาว่างมีเวลาในการครองบอลในการสร้างสรรค์เกมในการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเองจนได้เกิดเป็นประตูตีเสมอขึ้นมาโอเคครับถึงแม้ว่ารูปเกมในครึ่งแรกเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อแต่ผมว่าวิธีการเข้าทำในครึ่งแรกเนี่ยครับมันดูมีความหลากหลายมากกว่าดูมีมิติมากกว่าครึ่งหลังนะครับก็ไม่อยากจะพูดว่าเป็นเพราะโมซาลาห์เขาลงมามันเลยทำให้มิติในการเล่นมันหายไปหรอกนะครับแต่มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าเออและผมไหนๆก็พูดถึงโมซาลาห์มายาวเลยเนาะก็จะขอจบปิดท้ายคลิปในเรื่องของโมซาลาห์แล้วกันเนาะ คือในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าเวลาของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลมันก็ใกล้จะหมดลงจริงๆแล้วล่ะคือผมก็ไม่เคยไล่ไม่เคยด่าเขาเลยสักครั้งนะคือ โอเคอาจจะเหมือนคนทั่วไปแหละครับที่อาจจะบอกว่าซาร่าเห็นแก่ตัวเลี้ยงไม่ส่งชอบยิงเองผมว่าเรื่องนี้ทุกคนรู้สึกได้แต่ผมก็ไม่เคยมาพูดนะครับว่าเฮ้ยแบบเฮียมึงย้ายออกไปเลยจะไปไหนก็ไปอะไรแบบนี้ผมไม่เคยพูดเลยนะผมเชื่อมาตลอดครับว่าโมซาร่าคือสุดยอดนักเตะอยู่เสมอและถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วอ่ะเขาควรจะได้รับการอำลาควรจะได้รับการตอบแทนความทรงจำที่เหมาะสมกับฟอร์มการเล่นหรือแม้แต่ทุกอย่างครับที่เขาได้เคยทำให้กับสโมสรเพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลในตอนเนี้ยมันดูไม่เอื้อให้กับโมซาร่าเลยอะโมซาร่าดูเล่นไม่เข้าแผนนะครับแต่ว่าถ้าเราพูดถึงจำนวนประตูที่โมซาร่าเขายิงได้แอสซิสต์ทั้งหมดที่เขาทำได้เนี่ยครับ แน่นอนว่าในฤดูกาลเนี่ยครับมันตกไปเยอะมากแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับด้วยว่ามันไม่ใช่แค่โมซาร่าคนเดียวคือแม่งตกทั้งทีมต่อให้ที่ผ่านมาตลอดเกือบสิบปีโมซาร่าเขาจะยิงอยู่คนเดียวเหมือนเดิมก็เถอะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยมันก็ยังสามารถโชว์ฟอร์มได้เพียงแต่ว่าในปีนี้ครับแม่งตกไปหมดเลยไม่มีใครสามารถช่วยขึ้นมาแบกทีมได้เลยในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีแค่ปีเดียวเองก็คือปีที่มาเน่เนี่ยที่เขาสามารถพุ่งขึ้นมาเทียบเท่าได้ในจำนวนของการยิงประตูแต่ว่านอกจากนั้นครับซาร่ากวาดเรียบคือโมซาร่าเป็นนักเตะที่ ต้องการให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมชนะซึ่งผมว่ามันคือความรู้สึกของนักเตะตัวรุกทุกคนครับอย่างโรนัลโดเขาก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันคือไม่ว่ายังไงก็ตามกูจะต้องยิงให้ได้และคนที่มันมี passion แรงขนาดนี้ครับมันมักจะโดนด่าว่าเห็นแก่ตัวอยู่เสมอแหละคือผมไม่คิดว่าซาร่าเขาจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้นะยังไงก็คงอยู่กับทีมอย่างน้อยก็จนจบฤดูกาลแหละครับและในซัมเมอร์ก็ไม่แน่แล้วนะเขาอาจจะย้ายทีมก็ได้คือพูดไปก็เห็นใจซาร่านะครับผมว่าเขาเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดในทีมอ่ะเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วผู้คนก็ต่างยกย่องว่าเขาเนี่ยเป็นเหตุผล ที่ทำให้ทีมสามารถคว้าแชมป์ลีกได้และก็มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งด้วยครับที่ผู้คนก็เชียร์ให้เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์แต่พอมาปีนี้กลับหาที่ยืนในทีมตัวจริงไม่ได้แถมยังกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมนั้นตกต่ำอีกต่างหากเฮ้ยซึ่งก็น่าสงสารนะครับมันคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าซาร่าเขาไม่เก่งนะครับไม่ได้หมายความว่าซาร่าเนี่ยเขาหมดแล้วเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาอาจจะมีฟอร์มที่ดีเหมือนเดิมก็ได้แต่มันเพียงแค่ว่า มันอาจจะหมายถึงลิเวอร์พูลในวันเนี้ยครับมันอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้หมุนรอบตัวโมซาลาห์อีกต่อไปแล้วส่วนเรื่องของฟอร์มการเล่นของทีมครับก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาร์เนอร์สล็อตแล้วล่ะเราก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะจะเชียร์ให้ทีมแพ้มันก็เชียร์ไม่ลงและนัดหน้าเจอลีดส์ที่เพิ่งจะอัดเชลซีไป สามหนึ่ง เล่นบอลดุดันมากและดูลิเวอร์พูลดิอ่อนปวกเปียกจากที่คิดว่าอย่างน้อยแล้วอ่ะสามเกมเจ็ดคะแนนต้องได้แม่งกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเผลอๆจะไปแพ้ลีดเอาด้วยซ้ำก็ไปลุ้นกันเอาครับเจอลีดส์คืนวันเสาร์เที่ยงคืนครึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงแต่เดี๋ยวยังไงวันอาทิตย์ตอนเช้าเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งครับผม